วันนี้ค้างคืนครับไม่ชั่วคราว เดี๋ยวบอกเบอร์ห้องไป
ห้องอะไรครับพี่
สองศูนย์สี่
อ๋อ
แต่นอนอยู่ชั้นล่าง นะครับวันนี้ไม่รีบแหมเพื่อชีวิตไปแล้วใช่ไหม
ครับ
เมื่อกี้มีมีเต๋าสมชายแล้ว
ครับผม
มีอาจารย์เจไปแล้ว
ครับผม
มีเก้าศูนย์มีแปดศูนย์ไปแล้วเพื่อชีวิตแล้ว
ครับ อ่า
เอาเอาจิโกอกหักร้านเหล้าไหม
ได้เลยครับพี่
เอาไหมนะค่อยๆค่อยๆไล่ไปนะ แล้วเดี๋ยวมีถึงถึงเพลงเด็ดๆแล้วเดี๋ยวลงไปร้องด้วย แต่ขออย่างเดียวเลย
ทำไมครับ
ห้ามจับก้นนะ ไม่จับเพราะมันมันมีอารมณ์ไง อารมณ์ไหนอะเจ็บ โหจับแล้วบีบด้วย แต่มันก็เสียวๆดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวใช่ไหมพี่
เพลงนี้เหมาะสำหรับจิโกหักร้านเหล้านะครับ ไอ้ผู้ชายทนได้ก็ทนไปถ้าทนไม่ได้ก็ทิ้งมันไป ใช่ไหมสาวๆ เจ็บและช้ำมา ผ่านและพังมากี่หน อาจจะเป็นเธออีกสักคน มันก็คงไม่ต่างกัน หากเธอคิดทำอย่างนั้น หากเธอทิ้งกันก็คงตามใจ เจ็บยังไงคงไม่ต่าง เพราะฉันต้องอยู่อีกนาน หากจะตายก็ตายไปแล้ว เจ็บอีกทีจะสักเท่า เท่าไหร่ ใจมันเจ็บมาแล้วกี่ครั้งเจ็บช้ำแค่ไหนไม่เห็นมันตายสักที หนักกว่าเธอก็เจอ แต่ก็ทนมาได้ทุกที ทุกที ใจมันแกร่งและพร้อม จะรักคราวนี้ฉันคงไม่ตาย Yeah. เอาคนไหนเป็นวัยรุ่นส่งเสียงหน่อยนะ หากเธอคิดทำอย่างนั้น หากจะทิ้งกันก็คงตามใจ เจ็บยังไงคงไม่ตายเพราะฉันต้องอยู่อีกนานมาก หากจะตายก็ตายไปแล้ว เจ็บอีกทีจะสักเท่าไหร่ เท่าไหร่ ใจมันแกร่งและพอ กี่ครั้งเจ็บช้ำแค่ไหนไม่เห็นมันตายสักทีดังๆพี่น้อง หนักกว่าเธอเผชิญมา แต่ก็ทนมาได้ทุกที ทุกที ใจมันแกร่งและพร้อมเรารัก คราวนี้ฉันคง ไม่ตาย Yeah. เอาสาวๆ ใจมันแกร่งและพร้อมจะรำคราวนี้ฉันคง ไม่ตาย Yeah.